แสงเดือนกวิกุล SAO UDON IN SWISS ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่หย่าร้างกับสามีแล้วนะคะ ก็ต้องคิดแล้วค่ะ จะกลับไปมือเปล่าหรือจะสู้ต่อค่ะ คนอุดร คนอีสาน สู้อยู่แล้วค่ะ มีหรือจะกลับไปมือเปล่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ มาต่อเลยค่ะ หลังจากที่หย่าร้างกันไปนะคะ ก็ไม่ได้ย่อท้อต่อชีวิตนะคะ สาวอุดรชีวิตก็บินกลับไปที่เมืองไทยค่ะ บินกลับไปที่เมืองไทยที่จะไปเรียนนวดแผนโบราณค่ะ ในปีคริสตศักราช สองพันยี่ สองพันเก้า ค่ะ คริสตศักราช สองพันเก้า นะคะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงของการแยกอยู่ค่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีอาชีพ เราจะต้องอยู่ให้ได้ ตอนนั้นนะคะ ลูกก็เจสสิก้าก็ประมาณ เอ่อ สามขวบ นาตาลีก็ประมาณขวบหนึ่งค่ะ เราก็บินกลับไปเมืองไทยเลยค่ะ ไปเรียนนวดแผนโบราณที่วัดโพ ได้นวดเท้านวดไทย นวดน้ำมันมาสามใบค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมานะคะ เพราะความที่เราจะต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านใช่ไหม เราก็คิดว่า เออ ถ้าเราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาเองได้ แต่ถ้าเราเปิดร้านนวดเป็นหมอนวด เราก็สามารถที่จัดสรรเวลาได้ค่ะ พอดีว่าความบังเอิญโชคดีที่บ้านที่สาวอุดรอินสวิตไปเช่าอยู่นะคะ ด้านหน้าเป็นทำเลสำหรับร้านค้าค่ะ ก็เลยเปิดร้านนวดหลังจากที่ไปเรียนจบมานะคะ ก็เปิดร้านนวด ตอนนั้นนะคะ ปีคริสตศักราช สองพันเก้า ราคานวดอยู่ที่ตั้งราคา ตอนนั้นก็คือร้านนวดแผนโบราณนวดไทยเนี่ย จะไม่ค่อยมีนะคะ ถือเป็นความโชคดีค่ะ ตอนนั้นก็เข้าเช่า ค่าเช่าร้านอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ค่ะ และ หกร้อย สวิสแฟรงค์นะคะ ตอนนั้นค่าเงินบาท หนึ่ง สวิสแฟรงค์อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบ สามสิบสอง ค่ะ อืม แล้วก็อัตราค่านวดก็คือ นวดเท้า เก้าสิบ นวดไทย หนึ่งร้อย นวดน้ำมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ในเวลา หกสิบ นาทีนะคะ ถือได้ว่าช่วงนั้นก็ เอ่อ มีคนสนใจการนวด แล้วเรานวดเป็นแบบนวดรักษา นวดแผนโบราณ แล้วก็นวดผ่อนทา นวดผ่อนคลายนะคะ มีนวดเท้า นวดไทย แล้วก็นวดน้ำมัน จากที่เปิดได้ประมาณ หนึ่ง ปี อาชีพ อาชีพนวดแผนโบราณ นวดแพทย์แผนไทย สามารถสร้างรายได้ ถือได้ว่าตอนนั้นเป็นทั้ง เอ่อ แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อืม แล้วก็เปิดร้านนวดด้วย ก็เลยคิดว่าต้องเรียนเพิ่มเติม ก็เลยบินมาที่เมืองไทยนะคะ เอ่อ แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติม เป็นนวดรักษา นวดกดจุด เพิ่มเติมอีกค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ใบประกาศการแพทย์แผนไทย นวดรักษานะคะ ของวัดโพธิ์ แล้วก็กลับมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หมายถึงว่าก็มาต่อยอดทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ จากที่เราเปิดร้านนวดมาประมาณหนึ่งปี ก็เห็นว่าการเปิดร้านนวดสามารถสร้างรายได้ ทำให้เราสามารถจัดสรรเวลาในการทำงานได้ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกสองคนค่ะ กำลังจะไปได้ดี สามีก็เริ่มเห็นว่าสามีที่หย่ากันแล้ว พ่อของลูกเห็นว่าเราเริ่มมีรายได้ มีการทำงานใช่ไหมคะ ทำให้เราต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะย้ำย้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นศาลตอนนั้นก็คือเราต้องเลือกลูก ตอนนั้นก็คือเราก็ไม่ทำงานเอง หามานวด หาหมอนวด มานวดแบ่งค่านวดค่ะ จนสุดท้ายท้ายสุดเราก็แพ้ในชั้นศาลนะคะ ก็เลย ก็เลยปล่อยไปค่ะ แล้วเรามาคิดดูว่า การที่เราจะบอกว่าเรารักลูก กอดลูก หอมลูก ทุกวันทุกคืน และเราไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ใช่ไหมคะ มากอดกันตายเนี่ย มันก็ไม่ไหว ก็เลยคิดว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อของลูก เจตจำนง มาแย่งชิงกับเราในชั้นศาลว่าเขาอยากจะดูแลบุตร เราก็เลยไม่ไปต่อในชั้นศาลที่สูงค่ะ ก็เลยทำให้เราต้องยอมรับในจุดนั้นว่าเราแพ้ ลูกต้องไปอยู่ในความดูแลของพ่อ หลังจากนั้นชีวิตของสาวอุดรในสวิตไม่มีอะไรเลยค่ะ เหลือแต่หน้าที่ของการรับผิดชอบ เพราะเราจะส่งส่งเสียบุตร บุตรอยู่กับฝ่ายชาย เราต้องหาเงินส่งเสียบุตร เป็นเขาเรียกว่าค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะ ให้กับฝ่ายชาย ไหนเราจะมีครอบครัวที่เมืองไทย ครอบครัวของเรา พ่อแม่ของเราก็แก่เฒ่าแล้ว เหมือนกับตอนนั้นตัวเองคือเราต้องดูแลพ่อแม่ที่เมืองไทย แล้วก็ลูกที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทำให้เกิด การมุ่งมั่น เกิดการเพิ่มงาน เพิ่มอาชีพ สร้างงาน สร้างอาชีพ ขยายสาขา จากที่มีร้านนวดหนึ่งสาขา ก็ขยับเป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ค่ะ ช่วงนั้นหมอนวดก็ยังพอมีบ้าง แล้วตัวเองก็สอนนวดด้วยค่ะ สอนที่ตัวเองได้ไปศึกษาเล่าเรียนมาจากวัดโพ สอนตามตำรา สอนจากประสบการณ์ทำด้วยใจ ก็มีคนที่เรียนแล้ว มาทำงานให้เราบ้าง แล้วก็คนที่เรียนกับเราก็ไปเปิดร้านเองค่ะ ถ้าเข้ามาเรียนกับเราแล้วก็สามารถไปเปิดร้านเองได้เนี่ย เราควรจะภูมิใจค่ะ อืม แล้วก็มีได้เพื่อนร่วมงานที่เป็นหมอนวดมือดีนะคะ น้องเป้ ก็มาช่วยเราอยู่ตั้งแต่ปี สองพันเก้า อยู่ช่วยเราเป็นสิบปีเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มีเหตุผลของเขา ธุระของเขา ที่เขาจะต้องกลับไปดูแลครอบครัวของเขาที่เมืองไทยนะคะ หลังจากนั้นก็เลยจบกันไป แล้วก็ยังมีลูกน้องคนอื่นๆอีกนะคะ แล้วจุดที่ทำไม SAO UDON IN SWISS ถึงยุติอาชีพของการเป็นหมอนวด หากใครที่เป็นเจ้าของร้านนวดนะคะ ก็จะรู้ซึ้งถึงปัญหานี้ดีค่ะ กอบกับช่วงระยะหลังมาในปีคริสตศักราช สองพันสิบ กว่าอะไรเงี้ย คือ SAO UDON IN SWISS เปิดร้านนวดตั้งแต่ สองพันเก้า นะคะ เปิดมาได้เป็น เจ็ด เป็นแปด ปีเลย แล้วหลังจากนั้นก็ยุติบทบาทของการเปิดร้านนวด หันมาเปิดร้านขายอาหาร ร้านขายข้าวแกงค่ะ ปัญหาของร้านนวดมีเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ขอลงลึกในส่วนนี้นะคะ มิฉะนั้นเราคุยคงคุยกันยาวเลยค่ะ มาเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงค่ะ ร้านขายข้าวแกงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเปิดร้านเดียวนะคะ เปิดมาหลายร้าน เปิดแล้วปิด เปิดแล้วปิด เปิดแล้วปล่อย เปิดแล้วสารพัด ล้มลุกคลุกคลานเกี่ยวกับร้านอาหารมาก็หลายปีค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอหยุดเอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS นะคะ สวัสดีค่ะ